ลุง
ถ้าเขาจับได้นะครับ ถ้าเขาจับได้นะครับ เชื่อว่ามีคนตรวจสอบนะครับ อย่างล่าสุดก็จะมีการ ปลอมนะครับ ตัดภาพนะครับ โปรไฟล์ลุงพลป้าแตนนะครับ ไปแปะนะครับ มันสามารถลอกเลียนแบบได้นะครับ มีการด่าแบบกูอะไรขอให้มึงโอนให้หรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นคำพูดหยาบคายทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่าลุงพลป้าแตนไม่เคยคอมเมนต์พวกนั้นเข้าไปนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ได้ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ยืนยันว่าไม่เคยไปตอบโต้ใครนะครับ แม้กระทั่งนะครับ มันจะมีเพจหนึ่งนะครับ เอา คำพูดนะครับคอมเมนต์ของลุงพลป้าแตนนะครับ ไปอะไรโต้ตอบกับมาดามหน่อยอะไรนั่นน่ะนะครับลุงพลเห็นแล้วนะครับ ในเพจนะครับ เขาก็จั่วหน้าก็บอก ท้าดวลดีเบตเลยท้าดวลนะ ใครจะเก่งกว่าใคร อันนี้ลุงพลย้ำนะครับลุงพลไม่เคยคอมเมนต์ใครนะครับ ถ้ามีใครปลอมแปลงก็แจ้งมาดามหน่อยด้วยนะครับ ว่าลุงพลไม่เคยนะครับ ไม่เคยไปตอบโต้ ไม่เคยไปคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ไม่เคยเข้าไปดูมาดามหน่อยนะครับ ไม่รู้ใครชื่อหน่อยนะครับ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยอยู่ที่ไหนของส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้นะครับ ลุงพลไม่เคยติดตามนะครับ ก็ ถ้าใครนะครับที่มีเจตนานะครับทำ เนี่ยอย่างที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยไม่รู้จริงหรือปลอมนะครับ อย่างวันนี้ไปทำบุญก็ มีอะไรปลอมเพจเข้ามาให้สั่งฟ้องฟ้องฟ้องได้เลยบอกให้ฟ้องเรื่องอะไรนะครับ มันไม่มีความผิดแล้วจะไปฟ้องเรื่องอะไรนะครับ อะไรเนี่ยแอดมินสายจวด ตายแล้ว
ลุงพลได้ฉายาแล้วครับ
ก็ แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาดูเนาะที่เข้ามา ถ้ามีคอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ส่งมาให้ดูได้นะครับ ก็จะพิจารณาดูนะครับ ว่าใช่จริงหรือไม่นะครับ ทำไมเนาะคนดังมันถึงถูกย่ำยีเนาะ ผมไม่เคยปวดหัวครับ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
นั่น
ลุงมนลุงมน กล้องเปลี่ยนทิศเลยครับกล้อง
นี่ต้องอย่างเงี้ยซูมมาตรงเนี้ยซูม
โอ้ยเล่นน้ำมอมแมมเลยอะ
มอมแมมไปเลย
เล่นน้ำมันแล้ว
เยอะนะมันเราก็ป้องกันอะไรไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่รู้ใครจะทำแก้ไขได้นะ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเอ้ามาจากไหนเนี่ย คอมเมนต์นี้ก็มีเนาะเอ้า เพลงก็มาเอ้า คุณจันเพน บอกทนายเลยค่ะโอ้ยบอกกับทนายมันงานมันหลายครับ ที่มาตามว่า คอมเมนต์นี่เป็นของไผ่นะ อธิบายให้รู้เหตุผลต้องใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์โอ้ยกฎหมายก็เอาผิดมันว่าได้หรอครับ เก่งพวกนี้ครับมันมาย่านกฎหมาย ก็สั่น คนเท่าที่ขี่รถป้ายแดงตลอดปีตลอดชาติพี่น้องเอ้ยภาษีก็บ่ยอมจ่ายนะ
อะไรเนี่ยทำไมเป็น
รถป้ายแดงใช้กี่เดือนครับ รถป้ายแดงใช้กี่เดือนครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนเดียวเนาะ บางคนเนี่ยขี่เป็นปี2 ปีหรือว่าขี่ตลอดปีตลอดชาติก็ไม่ยอมเปลี่ยนป้ายทะเบียนเนาะ
ใช่ครับ
ไม่รู้หลีกเลี่ยงอะไรไม่รู้
บางคนซื้อรถมือสองออกมา อยากติดป้ายแดงก็ได้
ป้ายแดงแต่เขาก็กำหนดนี่ใช่ไหมเรื่องเวลาการขับขี่ด้วยคุณขับกี่โมงถึงกี่โมง แล้วถามว่ากฎหมายมันใช้กับคนพวกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ คน70 ล้าน80 ล้านอ่ะให้กฎหมายไปควบคุมพวกนี้ควบคุมไม่ได้หรอกครับ ถ้าบอกกฎหมายมีฉบับเดียวเราใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน ถามว่ากฎหมายมันมีกี่ข้อล่ะ ปิดหน้าก่อนนะเขาจะจำเสียงหัวหน้า
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ไหมไม่พูดต่อไปเสียงมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ปากผมนะไม่ได้พูดแล้วนะปิดปากนะ เป็นกำลังใจให้ข่าวลุงคุณสายหวานสิสายหวานอันนี้ของใครบ้างเนี่ยนะ
รายงานตัวหน่อย
รายงาน
ช่องใครบ้าง
ตาเรามองเห็น
แอดดำแอดดำ
ช่างดำกับบ่อต่อย
อ๋อช่างดำเบาต่อย
ความจริงคือความจริงมันเล่นงานเราไม่ได้มานานแล้วอ๋อ ตามติดสายแอบอ๋อขอบคุณครับ
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
ลุงเรียนกฎหมายเลยเรียนอยู่นะครับ เรียนกฎหมายอยู่นะครับ
ลุงก็ออกมาหลังฝนตกนะครับ FC ก็มาเยอะนะครับมาเยอะกัน
กฎหมายอยู่นะครับกำลังเรียนอยู่นะครับ อนาคตข้างหน้าคุณจะต้องได้ใช้กฎหมายเนาะ กฎหมาย lovely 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 นะครับรูปอะไรเนี่ยโอ้นั่งสมาธิเหรอ นั่งปางสมาธิแล้วครับ ขัดสมาธิแล้วก็แบมือใช่ไหมครับ อภัยใช่ไหมครับอภัยนะ ช่องอากิค่ะอยู่ไหนวะ
ไม่มีชื่อบอก
มองไม่เห็นเนาะ ตัวเล็กอ่านได้ไงไม่รู้ อ่านได้ไงทนายสมเกียรติท่านจริงใจกับลุงๆจริงๆเด้อทุกงานสู้เด้อทุกงานนะ เก้าหรือเปล่า ใช่ไหม นะ อ๋อกลุ่ม1689นะพระพารวยนะครับพระพารวยบุญนะครับ1689นะครับ ลุงอะไรเนี่ย ลุงมาดามลาเต้บอกว่ามีคนแฮ็กบัญชีลุงป้าแล้วอีกแล้วโอ้ยตายแล้วเจ้าเสียอย่างน้องพี่น้องเลยนะครับแจ้งให้ทราบนะครับ
<laughs>
บัญชีลุงพลป้าแตนไม่เคยโพสต์นะครับไม่เคยนะครับบอกเลยนะครับสำหรับเจอถ้าใครเจอนะครับบัญชีมีการโพสต์หรือให้หมายเลขบัญชีไปนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ต้องโอนนะครับไม่ต้องโอนนะครับถ้าเป็นบัญชีลุงพลป้าแตนไม่มีนะครับชาตินี้และชาติหน้าไม่มีนะครับ สองชาติแล้วครับให้สองชาติเลยครับไม่มีนะครับ ใครอยากได้โทรมาที่เบอร์ 0855903692 นะครับโทรมาเบอร์ลุงพลเลยนะครับถ้าอยากได้หมายเลขบัญชีนะครับ นะ ผมจะบอกให้20หลัก หมายเลขบัญชีผมนะครับ
20 หลักเลยวะ
20หลักครับเพราะว่า20หลักมันจะปลอมกันไม่ได้ครับถ้า12หลักมันปลอมได้เนาะ เอา20หลักไปเลยจะต้องไม่ต้องปลอมนะครับ นะ เฮียเดพระอาจารย์ก็ใช้ค่ะวสันอ๋อครับเฮียเดนะนีนาคราชนะครับเฮียเดนะครับ ลุงใจเย็นๆค่ะผมก็บริใจห่อนนี่แหละครับ นะเจ๊หมวยขายดอกไม้1689อ๋อลูกศิษย์นะครับนะเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ20หลัก555ขอบคุณครับนี่นะครับเพจปลอมมันต้องการให้คน อะไรเนี่ย มันต้องการให้คนต่างแดนอะไรครับ เกลียดลุงอ๋อผมเชื่อว่า FC ทุกท่านนะครับคนที่ติดตามชีวิตลุงพลนะครับป้าแตนนะครับก็จะรู้ว่าลุงพลนะครับชอบทำบุญนะครับไม่ชอบทำบาปนะครับไม่ชอบไปเบียดเบียนใครนะครับ
ลุง FC อยากถ่ายรูปด้วยไหมล่ะ
ไหนครับ ไหนเขายังไม่ได้ถามเลยเจ้าก็เห็นเขาเดินมาก็จะถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
บอกโอ้ย่านคลาเอาย่านคลาย่านมา
โอ้ยตายแล้วขอถ่ายรูปแล้วเขากลัวกล้องเขาไม่กล้าเข้ามาแล้วนะ
นี่ด้านหลังก็ขอถ่ายรูปด้วยนี่
ลุงไปเม้นด่าอะไรเนี่ย
เห็นบ่
ลุงไปเม้นด่าคนอื่นเหรอเห็นมีข่าวว่าลุงไปเม้นด่าเขาปลอมหรือเปล่า แจ้งข่าวเลยลุงปลอมนะครับคุณ LOL นะครับ LOL คืออะไรเนี่ย101บอก
ร้อยเอ็ด
นะ บอกแจ้งให้ทราบเลยนะครับว่าเป็นการปลอมนะครับลุงพลเห็นแล้วนะครับทนายสมเกียรติท่านส่งมาให้นะครับ มีการปลอมนะครับเวลา 22:22 น.นะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบว่ามีการปลอมแปลงกันเข้าไปนะครับลุงพลไม่เคยไปเม้นด่าอะไรว่าใครนะครับ
ปรับคือค่อยตรงจริงอย่างนี้ดอก ค่อยปรับไม่เป็นนะ
กูมึงก็ไม่เคยพูดครับลุงพลไม่ค่อยพูดครับกูมึงนะครับ ถ้าสุดจะทนจริงๆก็จะพูดเหมือนกันนะครับนะ ลุงพลก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะครับนะ ใครอยากรู้ว่าลุงพลเป็นคนแบบไหนนะครับมาเยี่ยมได้ครับที่บ้านกกอกนะครับ หมู่ 2ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับมาได้นะครับ มาก็ได้ถ่ายรูปด้วยนะครับได้คุยด้วยนะครับนะ แอดมินตัวน้อยค่ะ ลุงจัดเลยลุงว่างั้นนะครับ คุณกิตยากรใช่ป่ะ ไม่ใช่นี่ กิติยาคมนะครับ Channel อ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ปลุกมาแล้ว
ดัดจริตว่าพี่น้องเอ้ยเพื่อเก่งน้ำเขานะคุณเทพมาอยู่ออสเตรเลีย เดี๋ยวอ่านเม้นต์ก่อน ไหนถึงไหนแล้ว
ก็ตามนี้เด้อน้องปลา
อยู่ออสเตรเลียรักลุงป้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงสาธุขอบคุณครับคุณเทพมากนะครับนะเข้าใจกันเนาะนะแจ้งความมาเลยลุง อยู่นิ่งไม่ได้นะ แจ้งเลยลุงเรียกค่าเสียหาย3 ล้านตายหลายอ่ะบัดนี้หลายแล้ว
กำลังมานะครับผมอยู่ข้างๆนี่แหละ
มีแต่แจ้งอะไรก็จะแจ้งเนาะพี่น้องเอ้ยแจ้งไปแจ้งมาผมก็บ่มีเวลาเฮ็ดเวียกแล้วนะเดือนนี้เดือนเมษาเดือนหน้าเดือนพฤษภาเลยสิลงไห้ลงหน้าละพี่น้องเอ้ยมาขับรถไถพี่นะ แข่งกันเด้อนะรถไถหน้าเดินตามรุ่นเก่าเลยพี่น้องเอ้ยสู้กันเลย หน้าไล่หนึ่งเนี่ยพอได้จิไถแล้วก่อน
ประมาณนี้นะลุงก็เดือดพอสมควรนะครับ หลังจากฝนตกเสร็จ
ลุงอย่าสนใจพวกมัน
ก็มีคอมเมนต์นะครับ เข้ามาบอกว่าปลอม
คุณอะไรครับเนี่ย
บัญชีลุงกับป้านะครับ ลุงก็
คุณจิราพร
ตอบกลับนิดนึงนะครับ ตอบกลับนิดนึงขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ